สวัสดีครับกลับมาพบกับ TOYPLA อีกแล้วนะครับผมซึ่งในครั้งนี้นะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับที่เป็น Iron Man ตัวนี้นะครับมาเจอกับ Thor นะครับผมนี่ออกเสียงแบบชัดมากนะครับก็คืออยู่ใน wave หนึ่งเหมือนกันนะครับที่ผมนำตัวนี้มา review ให้ชมนะครับซึ่งผมรู้สึกแบบเสียดายมากถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อในช่วงนี้นะครับเพราะว่าที่ผมได้มาเนี่ยในราคา 1,190 ใช่ไหมแต่ในช่วงนี้นะครับหมดเขตวันที่ 30 นะครับราคาแบบลดแบบ super sale สุดๆนะครับแล้วก็น่าจะมีปีนี้นะครับปีหน้านี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าของอาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับผมซึ่งราคาเท่าไหร่นั้นนะครับติดตามชมให้จบครับรับรองมีบอกแน่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครอยากรู้แล้วตอนนี้เลยนะครับก็กดที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมต้องฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดกระดิ่งรวมถึงกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Let's go. Go.
เรามาเริ่มกันที่รายละเอียดนะครับสำหรับทอตัวนี้นะครับมีหลายๆจุดที่ผมรู้สึกชอบมากๆนะครับจุดแรกเลยก็คือตรงนี้เลยครับนี่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าให้ซึ่งแบบทอมันต้องมีสายฟ้าใช่ไหมมันถึงจะเข้าใช่ไหมครับแบบและดูอลังการด้วยนะแบบเป็น background ด้านหลังนะครับซึ่งแบบเข้ากันมากนะครับผมและระหว่างช่วงหินเนี่ยนะครับก็จะมีเหมือนแสงที่เป็นแสงสายฟ้านะครับตามจุดต่างๆนะครับนี่ สวยมากนะครับอันนี้คือชอบมากเลยนะครับมีเอฟเฟกต์ให้นะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะครับคือตรงช่วงอกจุดกลมๆต่างๆของเขานะครับคือแบบเขาไล่สีมาให้แบบค่อนข้างสวยเลยนะครับมันจะไม่ใช่สีฟ้าอย่างเดียวหรือสีขาวอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นสีแบบ ไล่เฉดมาให้นะครับจากฟ้ามาขาวนะครับแบบสวยมากนะครับดูดีมากๆเลยนะครับเนี่ยสำหรับผมอะอย่างตัวที่แล้วที่เป็น Iron Man ใน wave 1นะครับผมถ้าทำสีแบบนี้ผมว่าโอเคนะสวยมากเลยนะครับสวยมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมนะครับผมก็ชอบนะครับให้ความพลิ้วไหวของผ้าคลุมมากๆนะครับความรู้สึกของผมเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันจะอ่อนๆดัดง่ายๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วจะเหมือนของ Doctor Strange เลยนะครับ จะเป็นผ้าคลุมแข็งๆหนาๆล็อกเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่อ่อนไม่หักง่าย Stormbreaker นะครับ ก็แบบทำเก็บรายละเอียดดีมาก ไม้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นไม้จริงๆนะ คือแบบทอตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบ สวยจริงนะครับสำหรับผมนี่คือชอบเลยนะครับ แล้วก็เป็นร่างก่อนที่จะไปเป็นโบรทอนั่นเองนะครับ ร่างนี้คือแบบกำลังเท่เลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เช่นลายเสื้อนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นลายเกราะของเขา ซึ่งแบบโอ้โห ก็ยังทำมาให้นะครับ ลายกางเกงนะครับ เนี่ยเป็นริ้วกางเกงให้ความอารมณ์เหมือนแบบเป็นกางเกงหนังเนี่ยนะครับ ก็ให้อารมณ์อย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็มีใส่ลายมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งแบบ เก็บรายละเอียดดีจริงๆ ทั้งที่น่าจะเป็นโมเดล Marvel ในซีรีส์แรกยุคแรกนะครับ ที่แบบออกมาที่เป็นแบบว่า wave 1 wave 2 wave 3 อะไรแบบนี้นะครับ แต่งานก็ยังโอเคอยู่นะ และให้ความรู้สึกเหมือนกับทอกำลังลอยอยู่เห็นไหมฮะ นี่ อารมณ์จะคล้ายๆกับ Iron Man เลย ลักษณะเดียวกันนะครับ ตั้งด้วยกันนี่เท่มากสำหรับรายละเอียดตัวนี้ผมว่าโอเคนะ สวยเลยแหละ ทีนี้มาดูที่ความแข็งแรงกันบ้าง ผมคิดว่ามันอาจจะหลุดง่ายใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ นี่ แน่นนะครับ แน่นนะครับ แน่นมากนะครับผม ขวานี่ไม่ต้องสืบครับ โอ้โห ทอกำไว้แน่นเลยครับ แน่นมากๆ ผ้าคลุมนี่ก็แน่น ตัวนี้ก็ไม่หลุดจากฐานแน่นอนนะครับ ติดมาแน่นเลย ความแข็งแรงนี่คือแจ่มเลย ทีนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยที่เราได้ก็จะคือตัวนี้ทั้งตัวในกล่อง ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,190 แต่ผมคิดว่าช่วงที่คลิปนี้ลงเนี่ยน่าจะใกล้หมดเขตแล้วนะครับ น่าจะใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นช่วงของ Happy Anniversary Super Sale 2022 นะครับ ลดราคาสูงสุดถึง 80% เลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจากราคา 1,190 จะเหลือเพียงแค่ 500 เท่านั้นนะครับ ราคาแบบโอ้โห เท่า Iron Man เลยนะครับ แล้วก็สวยด้วย ซึ่งจะหมดเขตวันที่ 30 พฤศจิกายน ใครที่สนใจแล้วอยากได้จริงๆ รีบกดลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยนะครับ เพราะผมคิดว่าช่วงที่คลิปนี้ลงเนี่ยน่าจะใกล้หมดเวลาแล้วแหละ ถ้าใครที่สนใจรีบเข้าไปดูให้ไวเลยนะครับ ปกติอะเราซื้อ 1,001 ได้ตัวเดียว แต่นี้เราซื้อ 1,001 เนี่ยเราได้ 2 ตัวนะ ตัวละ 500 นะครับ ก็ตก 2 ตัว 1,000 นะครับ ซึ่งแบบว่า โอ้โห คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วกับงานดีๆ และก็รายละเอียดแบบนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ คะแนนของเจ้าตัวนี้นะครับ ผมขอให้ 5 เต็มเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิป TOYPLA อื่นๆนะครับ ต้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม และสำหรับครั้งหน้านะครับ ผมจะนำตัวไหนมาป้ายยาอีกนะครับ ติดตามชมกันให้ดีเลยนะครับผม ในครั้งนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ